คลิปนี้สิพามาเบิ่งบักพร้าวตอนเราปลูกได้ 3 เดือนจ้ะพี่น้อง ท้ายคลิปก็มาเบิ่งเปรียบเทียบกันจ้ะ ตอนอายุได้ 2 ปี
พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้ามาเถียง พอได้ใส่ปิดน้ำให้
อยู่นำแม่ต้อย
ฮะ เป็นหยัง ม่วนบ่มาอยู่นำแม่ต้อย
บ่มีหนอนเจาะดอก
เออ
ใหญ่แฮงแหม
ลูก อย่ายก อย่ายก ให้มันหล่นขวนนี่ออกก่อน มันจั่งแก่เต็มที่
บ่
ไปกินเนื้อมันจั่งแซ่บ พู้น หอม นี่ย่างเข้ามาบ่ทันหอมอยู่เด้นี่
บ่
บ่หอมเลย เพราะว่า
พู้น
โอ้ พี้ เต็มอยู่พี้ ทั้งพี้ก็ได้
พี้
พู้น พี้ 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 พู้น พู้น <laughs> เออ ตัวนี้น้อยๆ ตัวลูก
กัดกะบ่ได้ แม่ต้อยปาดมาให้กิน
ให้กินน้ำนำบักพร้าว ปลูกใส่เหง้าบักพร้าวไว้
2 ปีผ่านไปจ้าพี่น้อง บักหมากก็เริ่มออกดอกออกหน่วยแล้วจ้ะ บักพร้าวก็เริ่มออกจั่นจ้ะ น้องธันวาก็ใหญ่แล้ว อยู่ ป.3 แล้วจ้ะ ตามร่องเฮาก็บ่ได้ปลูกหยังจ้ะช่วงนี้ ตอนปลูกทีแรกก็สิเป็นบักแตง เป็นข่า เป็นเผือก เป็นข้าวโพดจ้ะ พอได้กินได้ขายพี่น้อง นี่จ้ะ อายุ 2 ปี จั่นบานแล้วจ้ะ ให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอจ้ะพี่น้อง มีระบบน้ำเด้อจ้ะ เพิ่นจะงามใหญ่ได้ขายไวจ้ะ สำหรับบักพร้าว เวลาผ่านไปไวพี่น้อง ถ้าลงมือปลูกไว้ ดูแลดีกะมีรายได้ไวจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้ะคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า